สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพับกระติบข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นหกเส้นค่ะ แบ่งเป็นหกมิลนะคะ ใช้ความยาวสามสิบแปดเซน แล้วพับครึ่งค่ะ วันนี้ทำเป็นตัวกระติบข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นฝานะคะ แต่ว่าขั้นตอนการทำตัวกับฝาเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแค่ฝาให้ดูค่ะ แต่จะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันพร้อม พร้อมพับไปด้วยกันนะคะ วิธีทำการทำเหมือนกันเลย สองเส้นคล้องกันแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามคล้องทับ เส้นที่สี่พับเฉียงแบบนี้ค่ะ เส้นที่ห้าพับเฉียง เราจะขึ้นเป็นฐานหก เส้นที่หกสอดเข้าเส้นที่หนึ่ง คล้องเข้าเส้นที่ห้า สอดเข้าช่องคู่กันแบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ ให้เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใช้มือประคองไว้ หยิบด้านล่างขึ้นมา เฉียงเข้ามาตรงกลางระหว่างสอง สองเส้น เส้นที่สองก็พับเฉียงมาระหว่างกลางนะคะ เส้นที่สามพับเฉียงไปเหมือนกันเลย เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก กดเส้นที่ห้าไว้ ยกเส้นที่หกขึ้นมาสอด ตรงช่องที่เราพับเฉียงไปนะคะ จะได้ขัดลายแบบนี้ กดริบบิ้นให้เป็นรอยไว้ ใช้มือประคองไว้ค่ะข้างซ้ายและหยิบขึ้นมา สามเส้นทับกัน กดไว้อย่าให้สลับกันนะคะ สามเส้น เอาเส้นแรกลงและหยิบพาดขึ้นมา เอาเส้นแรกลงหยิบพาดขึ้น กดไว้อย่าให้สลับกันค่ะ เส้นแรกลงพาดขึ้น เส้นแรกลงพาดขึ้นค่ะ เส้นแรกลงพาดขึ้นสลับกันไปเรื่อยๆ เส้นแรกลงพาดขึ้น เส้นแรกลงพาดขึ้น เอาเส้นแรกลงพาดขึ้นไปให้หมดเลยนะคะ เอาเส้นแรกลงเหลือสองเส้น สอดช่องนี้ค่ะ ถัดมา เส้นที่สองเสียบที่เดียวกัน ทะลุออกช่องที่สองจะลอดผ่านตรงนี้สองเส้น จะได้ลายแบบนี้ ง่ายขึ้น หยิบเส้นแรกเส้นไหนก็ได้ค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าเรา ข้ามหนึ่งเส้น ข้ามหนึ่งเส้น เสียบเส้นถัดไป ข้ามหนึ่งเส้น เสียบเส้นถัดไป ข้ามหนึ่งเส้นไปเรื่อยๆค่ะ ข้ามหนึ่งเส้น เสียบเส้นถัดไปแบบนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นไปเรื่อยๆให้ครบรอบเลยนะคะ เขาจะบิดไม่เป็นไรนะคะ เราข้ามหนึ่งเส้นไปเรื่อยๆให้บรรจบกันเลย ให้ครบรอบ ครบหนึ่งรอบแล้วค่ะ จะบิดแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ตรวจเช็คดูว่าริบบิ้นบิดไหม ถ้าบิดเราก็ มากับริบบิ้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยเริ่มรอบที่สอง เราจะเริ่มรอบที่สอง เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็เสียบเส้นถัดไปแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิม เราจะทำทั้งหมดสองรอบ ข้ามหนึ่งเส้น เสียบเส้นถัดไปเหมือนเดิม ริบบิ้นบิดไม่เป็นไรนะคะ เราทำสอดไปเรื่อยๆ ให้ครบสองรอบแล้วเรามาจัดระเบียบนะคะ ได้แล้วค่ะ สองรอบ เราดึงออกมาให้คลายๆหน่อยนะคะ ให้หลวมๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบิดไปเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ทำเส้นไหนก่อนก็ได้ บิดไปด้านหน้าแบบนี้ บิดปิ้นไปแบบนี้ค่ะ ให้กากเพชรเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ บิดให้ตลอดเส้นเลย บิดไปทีละเส้นให้ได้ทุกเส้นเลย ครบรอบเลยนะคะ ตัวกระติบข้าวเหนียวก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ บิดแบบนี้เหมือนกัน อ่า ครบรอบแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะต่างกันตรงที่ว่าต้องเอามาลอง เนี่ยทำเหมือนกันเลยนะคะ ตัวฝาเราต้องเอามาลองดูว่า ได้ไหม ใส่ได้ไหมเราจะดึงเข้าไปนิดนึงให้สวย ดึงให้ปากกระติบข้าวเหนียวเท่ากันนะคะ จัดระเบียบ ให้ลายเขาเท่ากัน ให้เราลองลองลองสวมดูนะคะ ถ้ามันใส่ไม่ค่อยได้แบบนี้ให้เรา ไม่ต้องดึงแล้วค่ะ ดึงแค่แบบให้ชิดกันให้สวยๆก็พอ เสร็จแล้วให้เราพับปากลงแบบนี้ค่ะ แล้วลองใส่ดูนะคะ ได้แบบนี้โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสอดเก็บ ให้เราลองสวมเข้าแบบนี้ ดันเข้าไป แล้วเราก็สอดเก็บเลย ข้ามไปสามเส้น เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ข้ามไปทีละสามเส้นแล้วสอดเก็บ สามเส้นสุดท้ายที่เหลือเราจะสอดลงด้านล่างเส้น สอดลงด้านล่างสามเส้นเลยนะคะ เรามาดึงจัดระเบียบให้สวยงาม ค่อยๆดึงไปทีละเส้นค่ะ อย่าให้ดึงแน่นเกินหลวมเกินค่ะ จัดระเบียบเข้า เสร็จแล้วเราก็สอดเก็บ สอดเก็บไปอีกรอบหนึ่งทีละเส้น เสร็จแล้วตัดที่เหลือ ตัดออกครบแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งกันค่ะ ใช้ดิ้นสีทองแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นขวดน้ำหอมหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราจะใช้เป็นฐานตรงนี้นะคะ เราจะใช้ตรงนี้วงกลมประมาณนี้ค่ะ ความกว้าง แล้วแต่เราได้เลยว่าเราจะหาอะไรมาเป็นมาลองนะคะ ว่าจะเอาความกว้างแค่ไหน แล้วแต่เราได้เลย เราจะเอาความกว้างแค่นี้ เสร็จแล้วเราได้ทรงแล้วนะคะ เราก็จะแปะ หมุนไปเรื่อยๆ ใช้กาวแปะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปใช้กาวแปะไปนะคะ ความหนาแล้วแต่เราได้เลยว่าเราจะเอาหนาแค่ไหนนะคะ แล้วก็หมุนไป เราได้ขนาดวงกลมแล้วหมุนไปใช้กาวทาไปค่ะ เสร็จแล้วเราได้ความหนาแล้วนะคะ เราจะทากาวตรงนี้ ทากาวแล้วก็แปะลงไปนะคะ ให้ตรงๆ กด เสร็จแล้วเราจะแปะด้วยสังวาลตรงนี้ การตกแต่งแล้วแต่เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ ว่าเราจะใช้อะไรตกแต่ง เราจะทากาวไว้ที่รอบๆขอบ แบบนี้นะคะ แล้วใช้นี่แปะเลยสังวาล แปะลงแบบนี้นะคะทุกคน ทากาวแล้วแปะลงแบบนี้ ได้แล้วเราก็จะเตรียมสายแบบนี้ค่ะ เป็นดิ้นสายใหญ่นะคะ ดิ้นทอง ให้เราเอาความยาวนะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะเอาความยาวแค่ไหน เราก็วัดความยาวเอา จะเอาสายยาวแค่ไหน เราได้ความยาวเราก็ตัดเลย เสร็จแล้วเราก็แปะตรงนี้ ใส่กาว หรือใครจะปรับเปลี่ยนวิธีตกแต่งได้เลยนะคะ มาทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ รอให้กาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลูกปัดหกลูกค่ะ หรือใครจะใส่เป็นลูกปัดแบบไหนก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่กี่ลูกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองไปปรับเปลี่ยนในแนวของเราเอา ใส่เข้าไปแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไว้ฝั่งละสามลูก แล้วเราวัดมานะคะ วัดให้ตรงกัน แล้วเราก็แปะกาวตรงนี้ฝั่งตรงข้ามเลย ให้ตรงกัน วัดให้ตรงกัน เสร็จแล้วใส่ลูกปัดสามลูก ฝั่งละสามลูก เราทากาวตรงนี้นะคะ อย่าใส่กาวเยอะให้โดนสายนะคะ สายเขาจะต้องรูดได้ แปะแค่โดนลูกปัดสามเม็ด แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ดอกไม้กับดิ้น เอ้ย อันนี้นะคะ ดอกกุหลาบกับสังวาล แปะเข้าหากัน เสร็จแล้วก็ทากาวด้านหลัง ปิดตรงนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองทำตามดูนะคะ เรียบร้อย เป็นกระติบข้าวเหนียวแบบเปิดฝาได้ ลองทำตามดูนะคะ ทำเป็นของชำร่วยก็ได้นะคะ ใครจะทำเป็นโปรยทานก็ใส่เหรียญเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีสีเงินสีทอง เป็นกระติบข้าวเหนียวสีเงินสีทอง บ๊ายบายค่ะ